ค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดีแอดตาม
อ่า
ตัวดีตัวเด็ดฝากพี่น้องค่ะ คุณแม่คะเพราะว่าคุณแม่ก็ส่งให้แอดตั้งแต่งวด159แล้วก็
อ๋อ
มางวดที่แล้วงวดเมื่อกี้นี่ช้ำใจมากค่ะคุณแม่เห็นเลขที่คุณแม่ส่งให้แล้วอยากจะเป็นลมเลยแม่อู้ยเสียดาย
แล้ว ลูกกรทราบไหม คุณแม่ไม่เคยไม่ส่งให้ใครเลยนอกจากหลานหนึ่งคน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ลูกนั่นแหละ
ค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะ อืม เอ้ยเสียดาย
ก็มันอย่างนี้นะ
ค่ะงวด
ก็คือ
ค่ะทวนความไอ้159ให้ฟังหน่อยค่ะแม่
อ๋อ159นี่ มันเป็นหวยตามของแม่นะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ มันเหมือนกับว่า ของอาจารย์แม่ไอ้ของแม่ครูอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แม่ก็ตาม แกอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอแม่ตามแกอยู่ แต่ไอ้159นี่แม่ตามอยู่ด้วย
ค่ะ
และเสร็จแล้ว มือมันพาไปอ่ะ
ค่ะ
ของแม่ครู915ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมือก็พาไปตัวเดิมมันก็เลยถูกอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้ดีใจด้วยนะคุณแม่เนาะค่ะ
ก็พอได้อยู่อ่ะไม่เยอะหรอกหมื่นกว่าบาทก็ถือว่าเออ
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ไม่กล้าลงทุนอะไรเยอะ
ค่ะค่ะ แล้วงวดเมื่อกี้เนี่ยแม่เนาะทำไมมันมาแบบเต็มเต็ม steam เลยอะแม่เต็มหมดทุกอย่างเลยอะ
ๆ <laughs> มันอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
คือไอ้5885นั่นคือสูตรใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ แม่ฝัน
ค่ะ
ลักษณะว่า ตอนฝันนะเราจำไม่ค่อยได้แต่ที่รู้ๆเขาบอกว่า
ค่ะ
หวยให้ซื้อ3003
ค่ะ
หวยจะออก0330 แล้วก่อนแล้วเลย
ค่ะ
แม่ก็คิดว่า ก็เลยกล้าให้ลูกอ่ะ
ค่ะเพราะว่ามั่นใจ
ใช่ไหมคะ
ค่ะมั่นใจเนาะแม่เนาะ
ค่ะรู้สึกว่ามั่นใจเพราะถ้าแม่ฝัน
ค่ะ
ส่วนมากตามสองงวดมันก็จะเข้าอะค่ะ
ค่ะอืม
คุณแม่หายใจแรงนิดนึงไม่เป็นไรนะเพราะว่า
ค่ะไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่เป็นไรค่ะ
มันมีโรคประจำตัวคือหอบ
อ๋อค่ะคุณแม่ค่ะพูดค่ะคุณแม่พูดช้าๆได้ค่ะเพราะว่า
ได้นะคะ
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แล้วทีนี้
ค่ะ
แต่ถามว่า แม่เอามาจากไหนก็เอาตัวที่คำนวณมาใส่
ค่ะอ๋อ
แล้วก็เลย ส่งให้ลูกเลย
ค่ะอ๋อมันก็เลย
นะคะ ก็กะว่าแค่ ค่ะ แล้วพอดีเห็นไหมคะแม่ฝันว่า เขาบอกว่าหวยออก30แม่ก็เลยเอา8ไปใส่ <laughs> มันก็เป๊ะเลย
ค่ะ ค่ะเพราะว่า
อือฮึ
ไอ้ตัวแปดนี่คุณแม่ก็คำนวณได้แปดก็เลยเอาแปดมาใส่เนาะแม่เนาะ
ค่ะคำนวณได้5กับ8เลยแบบว่าดวงมันจะได้อะแม่ก็เลยตัดสินใจเอา8ใส่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หลักหน่วย
ค่ะ
<laughs> นะคะแล้วก็
อืม
ก่อนหวยจะออก
เขียนหมด
2 วันมั้งคะ
ที่แล้ว
ถ้าแม่ฝันตอนสักตี 3ตี 4เนี่ย
ค่ะ
หรือเกือบสว่างเนี่ย เข้าแน่นอน เลข 3มาตัวขาวเลย
อ๋อ อ๋อ
ตัวใหญ่เลย
ค่ะ
เพราะว่าแม่ก็ ไม่ได้ทำอะไรส่วนมากจิตใจเราบริสุทธิ์แล้วเราก็สวดมนต์บ้างอะไรบ้างทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคุณแม่ค่ะ
ให้เด็กให้อะไรอย่างนี้แม่ก็เลยคิดว่า ถ้าเราฝันดีก็ควรบอกก็บอกลูกคนเดียวไม่ได้บอกใครเลย
อืมอืมอืม
<laughs> แล้ว
อืม
แล้ว พ่อเขาก็ฝันดีด้วย พ่อเขาฝันว่าเขาได้ก่อฟืน
ค่ะ
มากมาย
ค่ะ
มีคนเอาเงินมาให้
ค่ะ
แล้วเขามาขอพ่อบอกว่าไม่ได้เงินนี้มันเป็นเงินของพ่อเงินเยอะแยะมากเลยคุณแม่ก็เลยมั่นใจเลยกล้าส่งให้ลูกแม่อย่างนั้นก็คงไม่ส่งแล้วล่ะค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
<laughs> เพราะว่ากลัวผิดอีกกลัวพลาดอีก
เนาะ ค่ะ ค่ะ
ของแบบนี้เรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
ส่วนงวดนี้
อืม
แม่ก็คำนวณแล้วก็ส่งไปให้ลูกแล้วอะค่ะ
ค่ะค่ะหน
หรือว่าจะให้
ู ค่ะหนูลอก
หรือว่า
หนูลอกไว้แล้วแม่ให้เราจะได้บุญด้วยกันเนาะแม่เนาะถ้า FC ถูกมีโชคมีอะไรแล้วก็เป็นบุญของเราได้แบ่งปันเนาะแม่เนาะ
ค่ะแล้วก็แม่คิดว่าถ้าเกิดว่าแม่มี ฝันดีอีกหรือว่า คงจะมาในเรื่องฝันแล้วล่ะเพราะคำนวณแม่ก็ได้แค่นี้
ค่ะ ค่ะอ๋อเลขคำนวณ
ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
มีเท่านี้นะคะ
ค่ะแล้วทีนี้
แล้วก็งวด
งวดนี้ถ้าคุณแม่ฝันดีหนูก็จะตาม
คะ
เดี๋ยวถ้ายังไงส่งซิกมาทางไลน์เหมือนเดิมนะแม่เนาะแล้วถ้าแม่สะดวก
เหมือนเดิมค่ะ
ถ้าแม่สะดวกวันไหนหนูก็จะขออนุญาตคุณแม่อัดคลิปฝากพี่น้องด้วยเนาะแม่เนาะค่ะ
ค่ะ ได้ ได้ค่ะได้
อืม
แต่คุณแม่ขอว่าอย่า
อืม
เอาชื่อแม่ออกแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะค่ะหนูเอา
ถ้าเสียงก็ได้
ค่ะหนูเอาแต่ฉายาเด้อคุณแม่เด้อ ค่ะ
<laughs> ตั้งว่ายังไงนะคะ
เซียน
ตั้งว่ายังไงนะคะ
เซียนแม่นยำคุณแม่เซียนแม่นยำ
ลูกพร
ค่ะ
แม่ไม่มาถ้าพูดมันก็เหมือนว่าพอของ ออกมาแล้วผ่านมาแล้วก็ชอบมาคุยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
มีงวด79อ่ะ
ค่ะ
เลข9นี่แดง แดงมาตัวแดงเลยแล้วเลข7นี่จะเป็นตัวสีฟ้า
อ๋อ อ๋อ
ตอนนั้นเรายังไม่ได้ติดตามกัน
ค่ะคุณแม่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วไอ้งวดที่ฝันน่ะมันไม่ออก
อืม
พอมางวดต่อไปมันก็ออก
ค่ะ
นะคะแล้วก็85อีก
ค่ะ
แต่ถ้าคุณแม่ฝันใกล้ๆสว่างแล้ว รู้สึกว่าจะได้อะค่ะลูก แต่คุณแม่ไม่กล้าซื้ออะไรมากมายเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณแม่ค่ะ
สุขภาพก็ไม่ค่อยดี
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวพอเรา เออถ่ายทอดไปให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูด้วยกันท่านอาจจะมีโชคมีอะไรเราก็ได้บุญด้วยเนาะแม่เนาะ
ได้ค่ะอันนั้นแม่อนุญาตนะคะ
ค่ะ ค่ะเสริมบารมีไปด้วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะแล้วก็เลขเนี้ยโอ้เมื่อวานเนี่ยหลานดีใจมากเลยไปที่ส่งให้ลูกดูอะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งให้หลาน
ค่ะ
แล้วหลานเขาก็ ถูกลอยบนวิ่งบนวิ่งล่างถูกอู้ถูกเยอะแยะเลยถูกทุกตัว ที่ของที่แม่ส่งไปให้โอ้เขาดีใจ
ค่ะ
แม่ก็ดีใจด้วยกับเขาเนี่ย
ค่ะไม่ดีใจได้ไงพรพอคุณแม่ติ้งมาตอนหวยออกนะคุณแม่พรไปดูคุณแม่ส่งมาให้ตั้งแต่วันที่26นะพรแบบโอ้ยอยากจะเป็นลมคุณแม่เอ้ยพรน่ะเสียดายเสียดายมากๆค่ะคุณแม่
แล้วมัน นั่นน่ะเห็น
อืม
ที่ไม่มั่นใจไงเลยส่งไปมันก็เข้าใจอะค่ะว่าไอ้ที่แม่ส่งไปให้2-3 งวด มันไม่เข้าเลย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ <laughs> เอาขนมก็ต้องนะ
ค่ะค่ะ
แล้วทีนี้งวดนี้ไม่รู้มั่นใจอะไรส่งไปอีกแต่แม่ไม่ได้ คอมเมนต์ไปว่าส่งมาให้ลูกดูนะ
ค่ะ
อันนี้ แต่ลูกก็เห็นนะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าเราไม่ได้ไปเอาเลขใครมา
ค่ะแล้วก็
เลขเราเอง
ค่ะคุณแม่คะแล้วมันก็ไม่เหมือนใครด้วยเลขหนีเลขดังหมดเลยอะแม่ที่แม่ส่งมาให้น่ะ มันเป็นเลข
นี่
ใช่ใช่
เลขที่ไม่ดังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แต่ตัว
โอ้
อืม
พูดค่ะแม่ฟังอยู่
ค่ะแต่ตัวที่คุณแม่เด่นมาให้นี่มันจะไม่ไปติดกับเลขดังนะคะคุณแม่แต่มันจะมีดังกับแค่ไอ้38กับ85นี่ มันก็ติดแค่หางเดียวแต่ไอ้ที่ ติด85กับ38แต่ไอ้ที่33008นี่มันไม่ติดเลยค่ะคุณแม่แล้วเลขเขาไม่ได้อั้นไม่ได้อะไรเลยแม่เลขตัวเนี้ย
ค่ะ
โอ้ก็เสียดายค่ะแม่เสียดาย นี่ถ้าหนูบุญมีสักหน่อยนะหนูแทนที่สรุปโค้งสุดท้ายหนูน่าจะเอามาแบ่งปันมั่งหนูไป
ที่
ชอบแต่ไอ้2323นั่นแหละแม่หนูก็เลยโอ้บุญไม่ถึง
เว อ้องเดี๋ยวนะคะลูกไหนๆเราก็คุยกันแล้ว
ค่ะ
ไอ้สรุปโค้งสุดท้ายเนี่ย แม่ติดตามหนูอยู่นะแต่แม่หาหนูไม่เจออ่ะ
อ๋อหนูไลฟ์สด
ส่วนมากสรุปวันไหน
วันก่อนหวยออกตอนเช้าค่ะแม่
ไลฟ์ ก่อน อ๋อก่อนไลฟ์สด
ไลฟ์สด
คราวหน้านี่ลูกช่วยไลน์มาบอกแม่หน่อยได้ไหมแม่จะอยากแม่จะดูแม่จะได้คอมเมนต์แม่จะได้
อืม อ๋อได้ได้ได้ค่ะ
แม่ ค่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยแม่อยากดูสดๆนะคะส่วนมากดูก็มันเป็นเทปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะได้ได้ อ๋อค่ะได้ได้ค่ะแม่เดี๋ยว วันหวยออกหนูจะมาสรุปโค้งสุดท้ายประมาณ9 โมงอะค่ะแม่สมมติว่าวันที่17เนาะ
อ๋อ
17นี้หนูจะสรุปโค้งสุดท้ายประมาณ8
อ๋อ
โมงครึ่งถึง9 โมงเหมือนเวลาตอนเนี้ยที่คุยกับคุณแม่อยู่จะประมาณนี้แหละค่ะแม่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ก่อนที่ลูกจะโทรมา คุณแม่ก็ นั่งดู
อ๋อ
ที่เมื่อวานนี้ที่คุณแม่ไปที่ลูกไป หาปู่
ค่ะ
40นะคะ
ค่ะค่ะแม่ค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะ
<laughs> ก็นั่งดูอยู่เนี่ยนั่งดูแล้วลูกก็โทรเข้ามา
อ๋อค่ะค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
แล้ว <laughs> แม่จะตามทุกคลิปอ่ะ
ค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณมากๆแล้ว
แต่ แต่ คลิป ที่ ก่อนๆนู้นนะ
ค่ะ
เสียงมันไม่ค่อยดังนะคะแต่วันนี้รู้ที่แม่ดูเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ที่คุยกับหลวงปู่อะรู้สึกว่า
ค่ะ จะโอเคแล้วใช่
เสียงชัดแล้วค่ะ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
โอเคแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่เดี๋ยวถูกหวยงวดนี้เลยแม่จะ ถอยโทรศัพท์ใหม่จะเอาแบบแจ่มๆเอาแบบเสียงที่มันดูดเสียงได้เลยค่ะแม่เดี๋ยวงวดนี้เลยถ้าหนูไม่ทิ้งเลขคุณแม่นะถ้าหนูเอาเลขคุณแม่มาซื้อเนี่ยหนูก็จะได้แล้วโทรศัพท์ใหม่เนี่ยแม่มันจะได้หลายเครื่องด้วยนะเนี่ย
แต่หลานแม่ได้เยอะมากเขาก็กำลังจะไปบวช
อืม
แฟนเขาที่
อืม
ยะลามั้งเขาก็บอกอุ้ยรอดแล้วก็ดีใจที่ได้เลขตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะโอ
แล้วเขา
้
มีคือพูดง่ายๆว่ามีเงินนั่งเครื่องแล้วอะค่ะ
ค่ะโอ้ยหนูก็ดีใจกับคุณแม่ด้วยโอ้สาดีใจกับหลานด้วยเนาะค่ะคุณแม่งวดนี้เราเอาใหม่เนาะแม่เนาะค่ะ
ค่ะได้ค่ะถ้า
ค่ะ
รับปากว่าถ้าว่ามีตัวอะไรเด่นๆหรือว่าได้ฝันได้อะไรอีกก็จะเล่าให้ฟังนะคะจะทักไปในไลน์ ดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณแม่นะคะเพราะว่าลูกก็จะคุณแม่ก็จะได้พักผ่อนด้วยเพราะว่าเสียงอาจจะเหนื่อยเนาะแม่เนาะถ้าพูดติดติดกันนานๆค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ